ช่วงนี้ไปดูศูนย์ฝึกกีฬาเอกชนเบื้องต้นนะครับสำหรับชัยชนะนะครับในโอลิมปิกเกมของนักกีฬาอินเดียนะครับมีรายงานจากทีมข่าวกีฬา NBT ไปติดตามกันครับ
เหรียญรางวัลโอลิมปิกเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนใฝ่ฝัน และสถานที่แห่งนี้คือศูนย์ฝึกกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ชานเมืองบังกาลอร์ทางใต้ของประเทศอินเดีย ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อมุ่งหวังให้การส่งเสริมพัฒนาและปูทางสู่ความสำเร็จให้กับนักกีฬา นิราชโชปราเคยเข้ารับการฟื้นฟูร่างกายรักษาการบาดเจ็บข้อศอกในศูนย์ฝึกแห่งนี้ ก่อนจะพลิกชะตาชีวิต คว้าเหรียญทองพุ่งแหลนในโอลิมปิกโตเกียว 2020 อย่างยิ่งใหญ่มาแล้ว ศูนย์ฝึกกีฬาเอกชน IIS มอบทุนการศึกษา 100% เต็มให้กับนักกีฬาที่มีศักยภาพกว่า 800 คนทั่วประเทศอินเดีย เข้ามาฝึกซ้อมในศูนย์ฝึกกีฬาระดับโลกภายใต้การดูแลของโค้ชชั้นนำและการสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา คูจากราราวาตนักกีฬาว่ายน้ำซึ่งพลาดตั๋วโอลิมปิกที่ปารีสเชื่อมั่นว่า ศูนย์ฝึกแห่งนี้จะช่วยผลักดันให้เขาได้ไปแข่งขันที่นครลอสแอนเจลิสในอีก 4 ปีข้างหน้าได้อย่างแน่นอน ขณะที่ลุชดีวาลี CEO ของศูนย์ฝึกกีฬา IIS เข้ามาบริหารงานองค์กรแห่งนี้
It's a very Enough
พร้อมด้วยโค้ชมากประสบการณ์จากแอฟริกาใต้และนิวซีแลนด์ ก็เชื่อว่าอินเดียมีศักยภาพที่จะพัฒนานักกีฬาขึ้นไปอีกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรีฑาทั้งลู่และลานตลอดจนกีฬาว่ายน้ำด้วย
To be part of this right now.
วาลี่ตื่นเต้นกับโครงการนี้มากๆ
We've seen.
เราพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมระดับโลกในทุกการฝึกซ้อม และไม่เพียงส่งพวกเขาเหล่านั้นเข้าร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬา แต่พวกเราต้องการให้นักกีฬาทุกคนเฉิดฉาย และประสบความสำเร็จขั้นสูงสุด ด้วยองค์ประกอบหลายด้านทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจรและการฝึกสอนในแบบฉบับของมืออาชีพ ส่งผลให้นักกีฬาเยาวชนอินเดียต่างคาดหวังถึงการพัฒนาขีดความสามารถจนก้าวสู่ฝันในกีฬาโอลิมปิกครั้งต่อๆไปในอนาคต ทีมข่าวกีฬารายงานครับ